ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ครูจะสอนในหัวข้อเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามกำลัง3ค่ะ โดยก่อนที่จะไปดูตัวอย่างนะคะ ครูจะมาทบทวนสูตรของการแยกตัวประกอบของพหุนามกำลัง3โดยสูตรแรกนะคะ จะเป็นสูตรของผลบวกกำลัง3นั่นเอง ผลบวกกำลัง3เนี่ยจะอยู่ในรูปของหน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3ที่เราจะสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2ค่ะ และอีกอันนึงนะคะ ผลต่างกำลัง3ซึ่งผลต่างกำลัง3เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลัง2นั่นเอง ค่ะและสำหรับการทำตัวอย่างวันนี้นะคะ จะใช้สมบัติของเลขยกกำลัง1อันด้วยกันก็คือ a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n ถ้านักเรียนจำได้เนี่ยสำหรับ a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n เนี่ยเราสามารถจัดรูปออกมาได้เป็น a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ และในทางกลับกันถ้าเราเจอในรูปของ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยเราจะสามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้ามา ให้กลายเป็น a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n ได้เช่นเดียวกัน ค่ะ เรามาดูกันที่ตัวอย่างแรกเลยค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์ก็คือ 8m ยกกำลัง3บวกด้วย27เราก็ค่อยมาพิจารณาเลยว่าแต่ละพจน์เนี่ยสามารถจัดให้อยู่ในรูปของกำลัง3ได้หรือเปล่า เรามาดูกันที่ 8m ยกกำลัง3เลยค่ะสำหรับ 8m ยกกำลัง3เนี่ยเนื่องจาก8เนี่ยมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง3นะคะ ดังนั้นจึงเขียนใหม่ได้เป็น2ยกกำลัง3คูณอยู่กับ m ยกกำลัง3ซึ่งถ้าพิจารณาตามสมบัติของเลขยกกำลัง เราจึงสามารถเขียนออกมาในรูปของ 2m ทั้งหมดยกกำลัง3ได้นะคะ ดังนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ครูก็เลยเขียนออกมาได้เป็น 2m ทั้งหมดยกกำลัง3บวกกับ27 27 ก็คือ3ยกกำลัง3นั่นเองสังเกตเลยค่ะ แต่ละพจน์จะมีค่าเท่ากันนะคะ เป็นการแปลงร่างมาให้มันอยู่ในรูปของ หน้ายกกำลัง3บวกกับหลังยกกำลัง3นั่นเอง ซึ่งมีหน้าเท่ากับ 2m และหลังเท่ากับ3นั่นเองเนื่องจากการแยกตัวประกอบหน้ายกกำลัง3บวกกับหลังยกกำลัง3เนี่ยเราสามารถแยกออกมาได้เป็น หน้าบวกหลังคูณกับหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ ถ้านักเรียนจำสูตรได้ ทีนี้ถ้านักเรียนเจอนอหนูเราจะแทนด้วย 2m ถ้านักเรียนเจอลอลิงเราจะแทนด้วย 3 นั่นเอง มาเริ่มแทนค่ากันเลยค่ะสำหรับวงเล็บแรกนะคะ หน้าบวกหลังเนี่ยเราก็เขียนได้เป็นหน้าก็คือ 2m บวกหลังก็คือ 3 นั่นเองนะคะ 2m บวก 3 แล้วส่วนวงเล็บใหญ่พจน์แรกเลยก็คือหน้ายกกำลังสองเพราะฉะนั้นหน้าของเราเนี่ยเป็น 2m เราก็ยกมาทั้งหมดเลยค่ะ จึงเขียนได้เป็น 2m ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับหน้าคูณกับหลังหน้าของเราคือ 2m และหลังก็คือ 3 นั่นเอง บวกด้วย 3 ยกกำลังสองค่ะ ปิดวงเล็บ ทีนี้เราก็จะมาหาผลสำเร็จนะคะ โดยที่ถ้าพิจารณาในวงเล็บแรก 2m บวก 3 เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ลอกลงมาเลยค่ะ ก็จะเป็น 2m บวก 3 และส่วนวงเล็บหลังนะคะ เรามาพิจารณาทีละพจน์ พจน์แรกเนี่ยคือ 2m ทั้งหมดยกกำลังสองซึ่งเราก็มาทดหากันเลยว่า 2m ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ค่ะสำหรับ 2m ทั้งหมดยกกำลังสองโดยสมบัติของเลขยกกำลังเราสามารถแจกเลขชี้กำลังเข้าไปหาแต่ละตัวได้ เพราะฉะนั้นจึงมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังสองคูณกับ m ยกกำลังสองซึ่งหาผลลัพธ์ได้เป็น 2 ยกกำลังสองคือ 4m ยกกำลังสองนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนที่เราทดเพื่อให้ได้คำตอบมาใส่ในวงเล็บใหญ่ ดังนั้นวงเล็บใหญ่พจน์แรกก็คือ 4m ยกกำลังสอง ลบกับ 2m คูณ 3m ค่ะนักเรียน 2m คูณ 3m นะคะ ก็คือ2คูณ3เป็น 6 นั่นเองนะคะ ก็จึงได้เป็นลบ 6m บวกด้วย 3 ยกกำลังสองสำหรับ 3 ยกกำลังสองก็คือ3คูณ3นะคะ3คูณ3มีค่าเป็น 9 ดังนั้นก็เลยบวกด้วย 9 ค่ะ จบไปแล้วสำหรับข้อ 1 นะคะคำตอบก็คือแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 2m บวก3คูณกับ 4m กำลังสองลบ 6m บวก 9 เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้อ 1 ค่ะ ต่อมามาดูข้อ 2 กันเลยสำหรับข้อ 2 นะคะ เราก็มาดูทีละพจน์สำหรับพจน์แรกเนี่ย 125y ยกกำลัง 3 พิจารณาเลยค่ะ 125 ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 นั่นเอง คูณอยู่กับ y ยกกำลัง 3 โดยสมบัติของเลขยกกำลัง เลขชี้กำลังเท่ากัน เราก็มัดรวมกันเลยค่ะ กลายเป็น 5y ทั้งหมดยกกำลัง 3 นั่นเองทำให้เราจัดรูปใหม่ได้เป็น 5y ทั้งหมดยกกำลัง 3 ลบกับ 343 343 ก็คือ 7 คูณกัน 3 ตัวหรือเป็น 7 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเขียนใหม่ได้เป็น 5y ทั้งหมดยกกำลัง 3 ลบกับ 7 ยกกำลัง 3 ซึ่งเมื่อเทียบแล้วนะคะ ก็จะตรงกับสูตรของผลต่างกำลัง 3 นั่นเอง ก็คือหน้ากำลัง 3 ลบหลังกำลัง 3 ซึ่งเราจะได้หน้าของเราเนี่ยเท่ากับ 5y และหลังของเราเนี่ยเท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ไปทบทวนสูตรนะคะ หน้ายกกำลัง 3 ลบหลังยกกำลัง 3 เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น หน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลัง 2 บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง 2 ทีนี้เราก็มาแทนเลยค่ะ ตรงไหนเป็นนอหนูแทนด้วย 5y และตรงไหนเป็นลอลิงแทนด้วย 7 เรามาเริ่มแทนในวงเล็บแรกกันก่อนเลย ในวงเล็บแรก หน้าก็คือ 5y ลบหลังก็คือ 7 และในวงเล็บใหญ่ค่ะ พจน์แรก หน้ายกกำลังสอง เนื่องจากหน้าของเราคือ 5y จึงเขียนได้เป็น 5y ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยหน้าคูณกับหลัง หน้าของเราก็คือ 5y คูณกับหลังก็คือ 7 นั่นเอง และบวกด้วยหลังยกกำลังสอง หลังก็คือ 7 ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็มาหาผลลัพธ์เลย เนื่องจาก 5y ลบ7เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็ลอกลงมาค่ะ เป็น 5y ลบ7และในวงเล็บใหญ่ค่ะ พจน์แรกเนี่ยนะคะ จะอยู่ในรูปของ 5y ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นแยกออกมาทดค่ะนักเรียน 5y ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเราสามารถหาผลลัพธ์ได้โดยกระจายยกกำลังสองเข้าไปหาทั้ง 5 และ y นั่นคือจะมีค่าเท่ากับ 5 ยกกำลังสองคูณอยู่กับ y ยกกำลังสองนั่นเอง 5 ยกกำลังสองก็คือ 5 คูณกัน 2 ตัว 5 คูณ 5 เป็น 25 y กำลังสอง ทำให้ได้คำตอบของในวงเล็บใหญ่พจน์แรกขึ้นมาคือ 25y กำลังสอง บวกด้วยพจน์ที่ 2 ค่ะ พจน์ที่ 2 ก็คือ 5y คูณกับ 7 ดังนั้น 7 คูณ 5 เป็น 35 แล้วก็ตามด้วยตัว y จึงบวกด้วย 35y แล้วก็บวกด้วย 7 ยกกำลังสองค่ะ 7 ยกกำลังสองเนี่ยก็คือ 7 คูณกัน 2 ตัว 7 คูณ 7 เป็น 49 เพราะฉะนั้นก็เลยบวกด้วย 49 นะคะ จึงได้คำตอบมาว่า 125y กำลัง 3 ลบ 343 เนี่ย เราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น 5y ลบ 7 คูณกับ 25y กำลัง 2 บวก 35y บวก 49 จบแล้วสำหรับข้อ 2 นะคะ ในคลิปนี้ครูก็ขอยกตัวอย่างเพียง 2 ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ